ฟังสปาร์ต้าหลงถ้ามึงยังไม่อยากแดกปาเลต้า เห็นยืนเรียงกันสี่คนแบบเนี้ยเดี๋ยวจะยิงแบบทีค แท็ก โท โอ้แค่นี้แหละ แล้ววันนี้ผมก็จะมาพาไปดูวันนี้ด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรขัดใจเลย คือแบบโอ้โหมันใครจะไปทำได้วะ ยกเว้นคนที่มีเซิร์ฟวีอย่างผม ไม่ใช่เซิร์ฟวีผมหรอกเซิร์ฟวีเพื่อน <laughs> มาตรงนี้มันจะมีนักเทรดอยู่ น่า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 เฮ้ยทำไมร้อยน่ะ สี่ สี่ night สาม universe ครับ for machine ครับ เอาจริงดิครับพี่ พี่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  พี่ผมไม่มีตังค์ แม่งเอ้ย